ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่เจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางต่องวดของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะว่าปู่สิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ การลงทุนก็มีการเสี่ยงเนาะค่ะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
โอ้รอบนี้ปู
หืม
มาครบรถทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ครับปู
แม่น
อืมโอ้ค่ะ
มันปูเตรียมพร้อมละ
อืม
เมื่อไรเฮ็ดอันพึ่งเฮ็ดบ่ทันได้
อืม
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 เอาละ
นี่ไหน
เอาครับพ่อแม่น้องมื้อนี้ก็วันที่
ต้องเอามาแดงแดง
สามเนาะมื้อนี้สามบ่วันที่สามครับ
วันที่สามค่ะวันที่สาม
วันที่สามแต่ว่าปูเพิ่นก็ให้แนวทางมาได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วครับ
ชัดเจนเนาะเลขเลขสูตร
บน
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามก็ครบเนาะปู
เลข เลขเลขมาหันนั่นถือเขาจะเลขวิ่งเฮาหาตัวมาประกอบบ่เขา
ครับ
อืม
อืม
แม่นนี่ นี่บนเจ็ดกับแปดเก้ากับศูนย์เท่ากับแปดกับศูนย์เขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียนให้น่ะ
ค่ะ
ตัวตัวจับมามันบ่เขา
ค่ะ
บ่เขามัน
อืม
ที่พลาด
แปดเก้า
ได้แต่
ค่ะ
ห้าสองเจ็ด
สองแปดสองแปดสองแปด
มันเข้า มันอันนั้นแล้วบัดนี้มันเข้าแต่เลขวิ่งบัดนี้สิเขามาเข้าสองตัวสามตัวแล้วปูบัดนี้มันได้
นะ เพราะขนาดขนาดเราสามตัวได้มันยังบ่เขา
อืม
เอาเอาเนี่ยเอาย้อนหยังเพราะว่า
เอ้ย
บ่มักหนึ่ง
อืม
โอ้โทษโทษโทษค่ะ
มันนั่น <laughs> ตามใจครับผมมานะ
อืม
นี่เรียกเรียกว่าใส่บนเรียกบนเนี่ยสองสามหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งสองสาม
ค่ะ
เขาลงทุนเอาว่าสองตัวเอาเอาสามกับสอง <laughs> หนึ่งเบา
นึ่งถิ่มดิปู
ออกจ้อยเออ
ด้วยด้วยความบ่มักเงินบ่ปู
เลยความมาแค่นี้นี่เอาเพียไว้นี่กันไว้นี่
ครับ
สองกับสามตะวันหนึ่งกับนี่แต่มันบหลุดดิหนึ่งสองสามจะเขาอยู่ตลอด
ครับ
สอง
แต่เขาจับมา
นี่ตัวหนึ่งแม่น
จับมาบ่ถึกโตเนาะปู
ขั้นบ่มักนี่ล่ะปูมันเสียใจเท่ากับมื้อนี่ล่ะ
แม่นเก่าว่ามันสิหลายพอดเขาก็
อืม
จะสองเขาอัน <laughs> กับสามยังคิดยากอยู่มันน่ะเอาเอาไว้เพียไว้ยังบ่เข้า
ครับ
ข้าเจ้าให้มาสิบตัวเดียวซื้อรถว่าซั่นปูบ่มักจังใดก็บ่มาว่าซั่นว่า
เลย มันก็เป็นสละคือคือศูนย์มันมาหลายมันศูนย์ศูนย์ล่างอ่ะเขาก็ว่าล่างมันมาหลายแล้วศูนย์น่ะแล้วก็สูตรนี่เด้มาหันน่ะศูนย์หนึ่งเดือนหนึ่งนี่เอออันนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองแต่ของเขามันเดือนศูนย์อยู่แล้ววันล่าง
ครับ
จะมาประกอบใช้ศูนย์หนึ่งจังไดเนาะนี่ เป็นได้เซศูนย์หาตัวบาทนี่ศูนย์มาอะไรแม่นี่แม่
ค่ะ อืม
ครับ
นี่หนึ่งกับหานี่เรียกเอาเนี่ย
แม่น
ค่ะ
นี่นี่ตัวมาใส่นี่ศูนย์หนึ่งสองนี่เขาตัดออกแล้วเหลือศูนย์ตัวเดียวบัตร
ครับ
ตัวหนึ่งมันก็เด่นเด่นหนึ่งอันหนึ่งเด่นหาก็ใส่ศูนย์หาตัวเดียว
อืม
ล่างอ่ะ บนกันนี่หนึ่งสองสามนี่
ครับ
เอาเอาสองกับสามไปก็หนึ่งบ่ไป
อืม
อืม
เนี่ย ที่เขาเขาเด่นไว้มันแปดเนี่ยบนแปดตัวเดียวจับได้เลยนี่แปด
ครับ ครับ
เขียนไว้เลยแปดตัวเดียวบางวันมันหัน
อ๋องวดว่าหัน
นี่เอาสองกับสามมาใช้มันก็ได้สองแปดสามแปด
อืม
จ้ะ
หนึ่งบ่เอา <laughs> พี่พลาดพี่พลาด
อืมสิผ่านเอาไหมปูงวันนี้เอาไหม
ได้เนี่ยครับมีตัวใส่กับใส่รถนี่
ค่ะ
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งอ่ะ
บนนี่บนแปดกับเก้า
ครับ
อืมวันนี้
ล่างนี่เจ็ดกับแปดแมนแต่อย่างนี้มันง่ายๆเรียกบลาตัวคือแปดซ้นกันแล้ว
อืม
อืม
แปดซ้นบนซ้นล่าง มันมีตัวนั้นอยู่ดินี่นี่เลยตัวเบิ้ง เจ็ดซ้น
อืม
มันออกศูนย์เจ็ดงวดนั้นนะ
ครับ
อ่า
นั่นแหละ
อันนี้ อันนี้แปดส้น
แปดซ้น
ก็แสดงว่าแปดนี่ถือเป็นตัวเด่นไปเลยมันบ่ปู
ก็เท่านั้นก็
ครับ
ไปบนไปล่างเด่นตั้งแต่กัน
เล่น
บ่ออกบนออกล่างมาไป
อืม
ครับเด่นเด่น
<laughs> แต่สูตรเนี่ยมันบ่ใครหลุดนะสูตรเขาเนี่ย
เด่นแปดบนล่างนะปูเนาะ
แม่น
เป็นตัววิ่งเลยบ่ปู
ได้เอาตัวเดียวละ
ได้เลยสวย
โอเค
แม่น
ที่สุด
ถ้ามันซ้นแบบนี้มัน
มันต้องไหนก็แปดมันบ่ปู
ครับ
อีแปดนี่หนี้บ่รอดว่าถ้าไปเนาะปูเนาะ
สูตร สูตรที่เขานั่นไว้บนล่างมันก็บ่หลุดตาตัวที่เขามาจับมันหลุด หลุดอย่างหยังย้อนเขาบ่มัก <laughs>
แม่นครับปูย้อนบ่มักนี่แหละเฮ็ดให้ไอ้เฮ็ดให้เขาจับผิดปู
แม่น
เพราะว่าสูตรเขาคำนวณออกมาได้
สูตรสูตรคำนวณมันเขาอยู่
ครับ
มันเป็นหนึ่งสองสาม อย่างที่ไล่
อืม
จะมาตัวหนึ่งนะเอามามันเป็นเลข เลขบน เลขล่างมันไปน้ำกันหนึ่งถ้าลดเอาตัวหนึ่งมันคือที่เขา อันนี้มันกับทั้งทั้งบนทั้งล่างนั่นหนึ่งนะรักรักเดียว
ปูแมว
บ่แล้วนั่น ดังไฟให้หมาแม่
โอ้
แล้วก็เลขเห็นป่ะเลข เลขอันมันจะออกน้ำกลนเขาหลายเทียเด้ นี่งวดนี่ เจ็ดอันหกหกเจ็ดแปดมามันออกมามาอัน มัน ตามหลังเขาน่ะ
ครับ
อืม
มาออก
แล้วงวดนี้เห็นว่าตัวเขาวงมันหนึ่งแปด
เออ
อ๋อมาออกน้ำก้น
หนึ่งแปดเออ
แมนเรียวกับหกแปดใช่ปะ
<laughs> อ่า
อ่า
หกหนึ่งแปดมาน้ำกันมาได้
จ้ะ
เออ
นี่กันดึงส่วน
ค่ะ
อื
<laughs> เรียกมันมันตามหลังเขาสองวันเลยดิอ๋อเขาสามตัวแล้วดินี่นี่เห็นป่ะนี่
ม อืม แมนปู
ค่ะ
เออ
เจ็ด
ของ
มัน
แปดหกอืม
ของปูดำก็ตามสูตรสามตัวตรงเลย
อันนี้คือเขาตัวเด่นเขาจ่อยดิเออ
ค่ะ
อืม
มาไหนหนึ่งแปดเขาวงกลมหมดก่อนน่ะ
อืม ค่ะ
เออ
บัดนี้
<laughs> เขาจะเล่นร้ายนี่ก็หกหกแปดเห็นป่ะ
ค่ะแม่น
หกหนึ่งแปดมันมาเต็มๆเลย
อืม ค่ะบัดนี้งวดงวดนี้เฮาต้องเอา
ครับ
น้ำกลนคือกันละปู
ถ้าตามมันคือคู่เดียวอยู่แล้วนี่
เอ่อศูนย์ห้าแปด
แมนนี่
ศูนย์ห้าแปด
อืม
ถ้าตามเอาคู่เดียวคือตาตัวมันสิออกคือตัวเด่นเลย
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ห้านี่ก็มาแห้งคักได้ปูงบางอย่างนี่ก็ได้
อันนี้ตัวเขาเด่น
ค่ะ
มันออกอืมงวดงวดนี่กะ
อ่า
อันนี้เขาเรียนเด้
อ่า
เออนี่
แม่นปู
มันมันออกมาสามตัวงวดนะ
อืม
แปดหกเจ็ดแล้วกับว่าตัวนี้กะตัวเด่นเขาใจเด้นี่หก
ค่ะ
ครับ
แปดกับหนึ่งแปดมันออก
ค่ะ
หกหนึ่งแปด
ครับ
ตัวนี้เนาะปูเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
งวดงวดวางยาเขา
นี่หกหนึ่งแปด
อ่า
ว่าตัววงกลมหายใจดินี่
เด่นตัวไหนนะ ปู
นี่งวดกวนนี่หก ตางวดนี้นี่เขาคือตัวเดียวนี่
วงกลมศูนย์ห้าอ๋อวันนี้เขาก็ทำ
แม่น ตามหลังเขาน่ะ
ครับ
อืม
มาออก
แล้วงวดนี้เห็นว่าตัวเขาวงมันหนึ่งแปด
อ่า
อ๋อมาออกน้ำก้น
หนึ่งแปดเออ
แม่นเลี้ยวกับหกแปดใช่ปะ
<laughs> อ่า
อ่า
หกหนึ่งแปดมาน้ำกันหมดเลย
จ้ะ
อ่า
นี่กันดึงส่วน
อื
ค่ะ
ม
เรียกมันมันตามหลังเขาสองวันเลยดิอ๋อเขาสามตัวแล้วดินี่นี่เห็นป่ะนี่
อืม แมนปู
ค่ะ
เออ
เจ็ด
ของ
มัน
แปดหกอืม
ของปูดำก็ตามสูตรสามตัวตรงเลย
อันนี้คือเขาตัวเด่นเขาจ่อยดิเออ
ค่ะ
อืม
มาหน่อยหนึ่งแปดเขาวงกลมหมดก้อนน่ะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้
เขาจะเล่นร้ายนี่ก็หกหกแปดเห็นป่ะ
ค่ะแม่น
หกหนึ่งแปดมันมาเต็มๆเลย
อืม ค่ะบัดนี้งวดงวดนี้เราต้องเอา
ครับ
น้ำกลนคือกันละปู
ถ้าตามคือคู่เดียวอย่างนี้
เอ่อศูนย์ห้าแปด
แมนนี่
ศูนย์ห้าแปด
ถ้าตามเอาคู่เดียวคือตาตัวมันสิออกคือตัวเด่นเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ห้านี่ก็มาแห้งคักได้ปูงบางอย่างนี่ก็ได้
อันนี้ตัวเขาเด่น
ค่ะ
มันออกอืมงวดงวดนี่กะ
อ่า
อันนี้เขาเรียนเด้
อ่า
เออนี่
แม่นปู
มันมันออกมาสามตัวงวดนะ
อืม
แปดหกเจ็ดแล้วกับว่าตัวนี้กะตัวเด่นเขาใจเด้นี่หก
ค่ะ
ครับ
แปดกับหนึ่งแปดมันออก
ค่ะ
หกหนึ่งแปด
ครับ
ตัวนี้เนาะปูเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
งวดงวดวางยาเขา
นี่หกหนึ่งแปด
อ่า
ว่าตัววงกลมหายใจดินี่
เด่นตัวไหนนะ ปู
นี่งวดกวนนี่หก ตางวดนี้นี่เขาคือตัวเดียวนี่
วงกลมศูนย์ห้าอ๋อวันนี้เขาก็ทำศูนย์ห้า
แม่น คือตัวเดียวนี่นี่นี่ครับตัวนี่นี่เห็นว่านี่
เออ
โอ้ยมันก็สิน้ำก้นสงวดแต่ละเหรอ
คือศูนย์ศูนย์ห้าแปด
อ่า
คือห้าแปดมามาได้งวดนี่
อ
ศูนย์ห้าแปดืมาได้เลยคือ
ม ครับ
อืม
มามามาสามตัวแล้วดิประมาณเห็นว่านี่
ค่ะอืม
ครับ
นี่งวดมาหัน งวดนี้ก็มาสามตัว
อืม
เจ็ดแปดหก
อืม
งวดมาหัน ตัวที่เขาวงไว้นี่มาเข้าบ่ได้ดิหก
ครับ
หนึ่งแปดมาทำกันบ่ได้ตัวเดียวเขาจอยนี่วงกลมสองตัวนี่
จ้ะ
งวดนี้ก็นี่
อันนี้ก็สิเป็นนี่แหละ
คือศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ห้า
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 ก็ห้าห้าแปดนี่ศูนย์ห้าแปด
แปด
ครับ
สามตัวเลย
เอามาเนี่ยลอกมันไหมเจ็ดสอง
นี่มันมีห้าแปดบาทเห็นปะ
อืมโอ
เก้าเนาะ
นี่มีห้าแปดได้ดิ
้มีเปอร์เซ็นต์ปูมีเปอร์เซ็นต์
เออห้าแปดห้าเจ็ด งวดนี้ก็เห็นว่าเอองวดนี้ นี่หกเจ็ด
ค่ะ
หกเจ็ดยังมาเข้าอันงวดมาเนี่ยนี่หกเจ็ดนี่แปดหกเจ็ดนี่เจ็ดหกแปดนี่เข้ามานี่วันนี้ก็เข้าตัววงเก่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตามตามตูด
ตามสุด
นี่ก็ นี่งวดนี้ละนี่ละคือมามาหาแปดนี่ละ
เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดศูนย์ห้าแปดสามสอง
ห้าแปดห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเจ็ดนี่เป็นจะเล่นได้ อืม
โอ้ปูเลยจับศูนย์ห้าแปดมาไว้น้ำมาต่อปู
กันพลาด
กันมันนั่น
กันมาน้ำก้นเนาะปูเนาะ
กันมันซุย
น้ำก้น แมน
มันไม่อยู่แล้ว
มันมันก็มีดิล่ะห้าแปดมีดิ
ห้า
นี่ห้า
อืม
แปดไม่อยู่แล้ว
แปดมีดินี่ นี่คือตัดตัดเลยเรานี่
ครับ
เรียกบนเขานี่ ห้าแปดเออสองเก้าสองแปด แล้วสองเจ็ด เขารัด
เอาเราสองตัวบนปูว่าจับให้บ่ครับ
ไปดิดิ
ที่ว่าเอาหางมันหลด
ตัดหางเลย
อ๋อตัดหางเลยเนาะ
แมน ก็ยังนี่มันตัวเดียวกันนี่เจ็ด
ครับ
สองเก้านี่ซับหน้าซับหลังนี่คือสองเจ็ดนี่เขาซับนี่คือสองเจ็ดสองแปดสองเก้าละ นี่เขาเอาตัวนี้
ทำไมล่ะลูก
ขามันรถ
คิดบ่ลูก
ผิดค่ะแม่ เขียนชื่อผิดค่ะ
สามเจ็ดห้าเจ็ด เอ้า
เขียนชื่อผิด
คือตัวมาใส่เขาเอาตัวเก่าละมาใส่นี่ คือนี่เนี่ยมันคือสองกับสามละสองกับสาม สองกับสามวันหนึ่งยังได้กระโดดไปแล้ว <laughs> เอาเอาแก่มันขึ้นนะ
วันนี้จะปล่อย
แกงขึ้นนะ
แม่น
มันเลยปู่วันนี้บ่ปล่อยเนาะ
ใส่มันเต็มเต็มเลยปู
คือนี่แหละเพราะว่า ตัวตัวนี้มัน เห็นป่ะสองสองกับสามนะ นี่
ปูเห็น
สองแปดสามแปดเนี่ย
ปูบ่เห็น
สองเจ็ดสามเจ็ดเนี่ย เพื่อมันก็จะมาตามเขาอีกอืม เขาตัดดึงออกมานะเขาเก่าตัวเก่านี่แหละ
มานี่
อืม
ตัวเน้นมีไปครับปู
เนียนกายในนี่ล่ะมันมันมันบ่หลายดอกนี่อันว่าขี้โค
ครับตัว ตัวที่เน้น
เมียนกับจะจ่อมือไปละทีนี้เมียนในนี่ละเรียกบ่หลายดอกเรียกว่าเนี่ย
อ๋อครับผม กับช่วง
ปูยังบ่เน้นให้
ใกล้ๆมือกับ
แม่น
ปูกับสิล่องไป
แม่นแล้วครับ
คำนวณเบื้องก่อนเนาะ
มันก็บ่หลายตัวดอกนี่มาดินก็อยู่ในนี่แหละ
ครับ
<laughs> เรียกว่าหลายกว่านี่อืม
มันกับ บนหาคู่บนหาหางล่างหาหางเนาะเอ้ยบนสี่หางล่างสี่หาง
สี่ เออ แม่น
<laughs> แต่ว่าหลายปูแมนแมนแมนครับผม
บ่หลายบ่หลายเรียกว่านี่บ่หลาย บ่หลาย
เอาแบบนี้ แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดก็คือแปดมาได้บนล่างเนาะปูเนาะ
แม่นวิ่งได้เลย
ครับผม
คือเนี่ยเนี่ยมันบ่ใครหลุด
อันนี้ อันนี้มีสองมีสามมีห้าบ่ค่ะ
แม่นเอาเอาเก่าละมานะ
เอาเอามาจับใส่มันบ่ค่ะ
ตัวจับ
แม่ตัวจับใส่
ตัวจับใส่บนใส่
อืม
จับแก้มือมาหันเออ
ล่าง
อืม
มาหันเขาคือเขาเรียก เขาเรียกตัว
จ้ะ เขียนไว้ไงสาม
ตัวบ่มักมานี่เออสามสองหนึ่งมาหันเขาจะสาม
ก็เขียนเลย สองสามตัวจับ
เขา เขาจะสามกับอันสองไปบักหนึ่งเขาบ่ไปนี่
จ้ะ
ย้อนบ่มัก <laughs> อันนี้ก็หนึ่งสองสามมาบนเนี่ยมันสิมาตัวหนึ่ง
อืม
มันประมาณทั้งบนทั้งล่างนะ ก็เลยผิดพลาด
เนาะบาทนี้ครับกับที่ได้สรุปตอนตัวกันว่าสัน
อืมสรุปตัวเลขเนาะค่ะสรุป
ครับ สรุปตัวเลขกันตัว
ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ปูกะ ให้ทั้งบนทั้งล่างครบเนาะค่ะพี่น้องสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามกะครบแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลขสูตรหนึ่งปูเฮาก็มี แปดมีเก้าค่ะพี่น้องสูตรสองห้าสองสูตรสามเจ็ดกับแปดค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้มักเมื่อยมักแลนเนาะค่ะ วิ่งแปดบนล่างได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับเลขจับคู่บนประกบคู่บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปด ศูนย์ห้าแปดสามสองเจ็ด
ตัดทางเอา
ค่ะตัดเอาเด้อค่ะปูอ่ะ <laughs> ค่ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะมีสามเจ็ด
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ให้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะกับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อค่ะ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ